สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มิตรรัก เอฟ ซี เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูไม้ยางใหญ่นะครับ ไม้ยางต้นนี้อายุประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับ นะ นะฮะ อายุประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ ผมเป็นคนปลูกเองกับมือนะครับ นะฮะ เราดูลักษณะรอบๆต้นกันสักหน่อยนะครับ นะดูลักษณะรอบๆต้นกันสักหน่อย ว่า ต้นไม้ยาง อายุสี่สิบกว่าปีจะใหญ่ขนาดไหน แล้วจะพามาวัดดูนะครับวัดแบบคร่าวๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดศอกนะครับประมาณแปดศอกนะ วัดรอบลำต้นประมาณแปดศอก ถ้าคิดเป็นเมตรก็สี่เมตรพอดี นะครับ นะฮะ อ่าไม้ยางเป็นไม้ยางนานะครับ นะ ไม้ยางต้นนี้นะครับเป็น ไม้ที่ อ่า อยู่ในไร่นะครับอยู่ในไร่นะไร่มันสำปะหลังนะครับ ซึ่ง ผมปลูกเองกับมือนะครับไม้ต้นนี้ อ่ามีที่มาที่ไปนะครับ ซึ่งเป็นไม้ ฟ้าผ่าแต่ไม่ตายนะครับ นะ ไม้ฟ้าผ่าแต่ไม่ตายนะ
Oh my god.
นะไม้ฟ้าผ่า ลอยลอยฟ้า นะ ลอยฟ้าผ่าดูดู ดูจะไม่เห็นนะครับจะไม่เห็นรอยนะเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเป็นปีแล้วปีกว่าแล้ว ที่ ฟ้าผ่านะ ผ่านไปเป็นปีแล้ว นะปีกว่าแล้ว พอดีมันดีหุ้มนะครับนะ มันดีหุ้มแล้วมันดีแล้วมันดีหุ้มแล้วนะ บาดแผลเกิดจากฟ้าผ่าเนี่ยดีหุ้มหมดแล้วนะ มองดูก็ไม่เห็นร่องรอยแล้วนะ เป็นไม้ธรรมดาแล้วไม้ยางธรรมดาแล้วตอนนี้นะ นะไม่เห็นร่องเห็นรอยเลยนะครับ นะ นะดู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 อ่า ดูดูดูครับนี่ ตรงผมชี้นี่แหละเป็นเป็นรอยรอยฟ้าผ่านะ อ่าปีกว่าๆแล้วที่มันดีหุ้ม ดีหุ้มหมดแล้วนะ ดีหุ้มหมดแล้วไม่เหลือร่องรอยเลยนะครับ นะเอาพูดพูดไปก็เหมือนว่าเป็นการ โกหกแต่ความจริงไม่ใช่โกหกนะครับเป็นเรื่องจริงนะ ไม้ตัวนี้โดนฟ้าผ่าจริงๆนะ ร่องรอยฟ้าผ่านะเป็นร่อง อ่าเป็นรอยจาก อ่าบ่านะจากบ่าแล้วก็เป็นร่องรอยลงมานะ จากจากบ่านะนนตรงนี้นะตรงนี้แหละ นะฮะดูตรงนี้แหละเป็นรอยฟ้าผ่าแล้วก็เป็นร่อง ร่องจาก บ่าตรงนี้นะนี่เห็นไหม ตรงนี้แหละ ฟ้าผ่าเข้าเต็มๆเลยจังจังเบอร์เลยแล้วก็เป็นรอยลงมานะ เป็นเส้นลงมา อ่าเป็นเส้นแตก แตก นะครับแตกแตกแตกเป็นร่องลงมานะ จากบ่าแล้วลงมานะ ดูให้เห็นชัดๆนะครับ ดูให้เห็นชัดๆนี่ มันจะเป็นร่องนะตรงบ่านี่แตกกระจุยเลยนะครับแล้วก็เป็นร่องลงมา จากบ่านะก็เป็นร่องลงมาเรื่อยนะ จนถึง ดินเลยนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้เลยนะครับนะ แต่ตอนนี้มัน หุ้มแล้วหุ้มดีหมดแล้วนะครับ อ่า ไม้ยางนานะครับ อ่าซึ่งโดนฟ้าผ่านะ อ่า สำหรับไม้ไม้ที่โดนฟ้าผ่านี้ อ่าโบราณโบราณท่านจะ ห้ามห้ามเอาไป ทำเรือนนะ นะห้ามเอาไปทำเรือน อ่าทำที่อยู่อาศัย ท่านห้ามนะครับ อ่าไม้ที่โดนฟ้าผ่าตายนะ ท่านห้ามเอาไปทำเรือนทำที่อยู่อาศัย อ่าทำบ้านช่องท่านห้ามนะครับ อ่าถือตามตำตำรับโบราณนะ ท่านห้าม นะแต่ว่า ส่วนใหญ่ไม้ที่โดนฟ้าผ่าก็จะตายนะ เรียกว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าโดนฟ้าผ่าเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับตายทั้งนั้นนะ อ่าไม้ ถ้าโดนฟ้าผ่าแล้วไม่เหลือนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตายทั้งหมดนะครับ แต่ก็ เพิ่งเห็นนะครับที่ ไม้โดนฟ้าผ่าแล้ว ไม่ตายนะครับผ่านไปปีกว่าๆนี้นะหลังจากที่โดนฟ้าผ่า นะไม่มีร่องรอยเลย เราจะดูดูรอบๆนะครับรอบๆนะรอบๆนะ รอบๆนี่ นะต้นไม้ต้นยาง อยู่ใกล้ๆกันก็มีนะครับห่างกัน จากจุดนี้ ไปอีกของที่อีกคนหนึ่งนะนี่ ต้นยางเหมือนกันนะครับ นี่ อยู่ห่างกันไม่ไกลนะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งเส้นนะครับนะประมาณยี่สิบกว่าวานี่แหละนะ ประมาณหนึ่งเส้น นะ ต้นยาง ของอีกแก้วหนึ่งนะครับนะ ก็ คิดว่าน่าจะปลูกพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าไม้ ยางชุดนี้นะ สมัยผู้ใหญ่นา นะครับถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านก็ไปขอจากป่าไม้นะ ขอขอจากป่าไม้เอามาให้ชาวบ้านปลูกนะครับ ช่วงนั้นผมก็ได้เอามาปลูกนะ และชาวบ้านก็ หลายคนก็เอามาปลูกเหมือนกันนะฮะ ก็แต่ว่าอายุก็จะคล้ายๆเท่าๆกันนะครับ นะอายุเท่าๆกันนะเป็นไม้ชุดเดียวกันนะครับ นะ ซึ่งผมก็ปลูกไม่ไม่ใช่หลายน้อยน้อยต้นนะครับหลายต้นทีเดียว ที่ผมนำมาปลูกนะ แล้วก็ ขายไปแล้วนะ ก็เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละเนาะ ไม้ยางเหลืออีกต้นเดียวนี่แหละ นะที่ปลูกเอาไว้ นะ ผมก็ขายไป หลายต้นแล้วนะ เกือบสิบแล้วเกือบสิบต้นแล้วที่ขายไปนะนะ บางคนก็แต่ว่าไอ้ขายไม้ยางเนี่ยมันจะผิดกฎหมายนะ เขาบอกว่ามันผิดกฎหมาย ปลูกได้ขายไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะเขาว่านะ แต่ ความจริง ไม้ที่ตนเองมาปลูกปลูกอยู่ที่ ปลูกอยู่ที่ที่เป็นสปกนะครับก็จะ ปลูกเอง นะในที่สปกก็เลยไม่ผิดนะครับ นะ นะปลูกเอง นะอยู่ในที่สปกนะ จะยกเว้นความผิดนะครับ นะยกเว้นความผิด เพราะเราปลูกเองอยู่ในที่สปก อ่ากฎหมายก็จะยกเว้นความผิดเอาไว้นะ และที่ สำคัญที่สุดก็คือ ขาย ขายให้เจ้าหน้าที่นะไม่ได้ไม่ได้ขายให้ อื่นใครอื่นไกลนะครับ ต้นยางต้นนี้ซึ่งเกิด ฟ้าผ่าขึ้นนะครับ นะเป็นรอยนะ มันจะเป็นร่องรอยแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ นี่ มันจะลงมาแบบนี้นะครับ เปียกแตกสีแดงๆแบบนี้นะครับ นะ ตามนี้เลยนะครับ นะ ถึงถึงพื้นดินเลยนะครับ จาก บ่าที่มัน ผ่าลงมาตรงบ่าพอดี นะแตกกระจุยกระจายตรงบ่านะแล้วก็เป็นร่อง ร่องรอย ลงมาแบบนี้นะครับ จนถึงพื้นนะครับถึงพื้นดิน นะ นะครับ นะเวลาผ่านไปปีกว่าๆนะ นะ ผ่านไปปีกว่าๆปรากฏว่า ร่องรอยฟ้าผ่าหายนะครับนะ ผมก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ แปลกอยู่เหมือนกันนะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะแปลกอยู่เหมือนกันรอยฟ้าผ่าหายไปนะครับ นะ จนเปียกเปียกไม้ยางเนี่ยหุ้มนะหุ้มดี นะหุ้มดีเหมือนเหมือนไม่โดนอะไรเลยนะครับมันก็แปลกเหมือนกันนะ แปลกอยู่เป็นเรื่องแปลกอยู่นะ นี่ นะครับ นะ นี่ครับ อ่ะถ่ายให้ดูให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ นะ
Oh my god.
ไม่มีร่องรอย ของฟ้าผ่าเลยนะครับมันดีหุ้มหมดนะครับ เปียกไม้ยางดีหุ้มหมดนะ นะครับ นะ ซึ่งลักษณะอย่างนี้นะโบราณท่านบอกว่า อ่าไม้ที่โดนฟ้าผ่า จะนำไปทำเป็นของดีนะ เป็นไม้ ดีเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีนะครับ นะ นำไปทำเป็นตะกรุด บ้าง นะ ของขลังบ้าง ปลัดขิกบ้าง อ่าแล้วแต่ ผู้นิยมทำนะครับ เป็นเครื่องรางของขลัง ที่ขลังดีที่สุดนะ เกิดเป็นของวิเศษขึ้นมาทันที พุทธคุณนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นะ สำหรับท่านที่ สนใจอยากจะได้ก็ ลองแนะนำนะลอง อ โทรเข้ามาได้นะ ลองโทรเข้ามาได้ ติดต่อเข้ามานะ ผมยินดีขายให้นะ นะมีต้นเดียวนี่แหละที่เหลียวหลงเหลืออยู่นะ นะหลงเหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละซึ่งโดนฟ้าผ่า นะครับแต่ไม่ตายนะ โดนฟ้าผ่าแต่ไม่ตายนะ เปลือกดีหุ้มหมดไม่เหลือร่องรอย ฟ้าผ่าให้เห็นเลยนะครับ นะ ซึ่งสามารถที่จะ นำไปทำเป็นของดี นะ ทำเป็นตะกรุดทำเป็นปลัดขิกหรือจะทำเป็น นกต่างๆนะ ทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เพื่อเป็นของขลังนะ หรือจะเอาไปทำเป็น ไม้ ปลูกบ้านสร้างที่อยู่อาศัย ยิ่งดีนะครับยิ่งดีใหญ่เพราะว่า ฟ้าผ่าไม่ตายไม่เป็นไรเลยนะครับ นะฮะ เอาผมทีนี้จะ บางคนก็อยากจะทราบว่าราคาจะขายเท่าไหร่
จักบาท จักพัน
เอา ความจริงผมก็เป็นคนปลูกเฉยๆนะผมมัน ไม่ได้ใช่เจ้าของที่นะ คนปลูกเป็นคนปลูกเฉยๆนะต้องถามเจ้าของที่ จะขายเท่าไหร่ เอา
ขาย
ว่ามาสิขายเท่าไหร่
ขายจักบาทล่ะ
ฮะ
ขายจักพัน
เอาเคยพูดกันเท่าไหร่พูดกันไว้เท่าไหร่
หลักหมื่นบ่สามหมื่นบ่
สามหมื่น
เออสามหมื่นต่อได้
เอาเอาเอา
สามหมื่นต่อลง
นะ